อ่ะวันนี้พี่น้อง
แม่สวัสดีค่ะ เจอกันวันที่สี่
เอ้ย เจอกันวันที่สี่ โอ้เจอกันปีหน้าค่ะ
ไปเขาคอได้ไหมเนี่ย
<laughs> ใส่เข้ามาเจอกันปีหน้า <laughs> สี่มกรา <laughs>
เขาคอค่ะ
อ่า
งานปีใหม่
แม้ว่าเป็นตะหนาวแท้ <laughs> ขึ้นเขา อืม อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกเดินทาง
เจอกันปีหน้าเลย
เจอกันปีหน้า <laughs> เข้าไปนั่ง เข้าไปนั่งร่อง สอบไปเขาคอ อุ้ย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 ติดเลทติดเลท ติดเลท <laughs> นั่งล้มทั้งขบวนท่านแล้วก็ได้ โอ้ย อันนี้ ปาดมาเป็นตาหนาวคักแท้ ทีนี้มันถอยรถมาแล้ว
เที่ยวเขาตัวจ้ามาแล้ว
อืม พร้อม สอบกลับมางานวงอีกที่วันที่สี่
เจ้าอย่าว่าว่าไปเที่ยวเดี๋ยวก็บอกว่า
อยู่ร้อยเอ็ดแม่นเนาะ
น้องแอนไปเที่ยวแล้วไม่สงสารน้องบอยบ้างเหรอ
เออแล้วสิหาประเด็นดราม่าอีกแล้วเนาะ
เจ้าเนี่ยโอ้ย เฮ็ดให้เขาเจ้าด่าข่อย
บ่เด้เขาเจ้ากันมีผู้ผู้คิดแยกแยะไอ้นี่
ปฏิมาว่าไม่สงสารน้องบอยบ้างเหรออีกยาก
เขาไปล่ำเหรอบ่ได้ไปเที่ยวแหม เออ
เออ
คันเจ้าถ่ายรูป
อยากยุ่งติ
คันเจ้าถ่ายรูปทะเลหมอก
ส่งของความไปด่าข่อยอีกเฮ็ดจังได
คันเจ้าถ่ายรูปทะเลหมอกลงมาอื้อไปเที่ยวคนเดียวไม่เรียกน้องบอยไปด้วยเลยแบบว่าคือ
ทำไมไม่รอน้องบอยบัดสิว่าอีก
เออ
เออ
โอ้ย
ก็จังว่าหมู่ข่อยทำงานติ
น่ะ นี่เจ้า
คุณเจ้าก็ไปนำกันก่อนติล่ะ
อืม
ไปนำกันล่ะ
เอา
อ้า
ไปนำกันล่ะ
แล้วข่อยวกมาส่ง
เออไปทะเลหมอกนำกันซะก่อน
นี่เด็กกับเบิ่งเอาติล่ะ
<laughs>
ผู้ใดอยู่นะแม่แม่ไปผู้เดียวติ
ทะเลหมอกทะเลไง
อ๋อแล้วไปผู้เดียวเลย
อืม
จวงบ่ไปนำญาติติ
อืม
แล้วจอดนอนบ่
<laughs>
ไป
อ่า
บุรีรัมย์นำกันก่อนนะครับพี่น้องเลยซื้อก็จังสิไปนอน
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ เจอกันปีหน้า
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย เอาละจวง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่แบงค์
ปีหน้าพ้อกันไหม
<laughs>
เยสซ่าพ้อกันปีหน้า เอา
เฮ้ วัด ตอนนี้ยังหนาวพอแห้งขันไปเขาคอนโอ้ย บ่ไหวดอกข่อย
ไม่ได้น้ำต้น
อาย อืม เอาบ่ทันรถติพี่ รถมันคือออกไปแล้ว
เอาไว้ผู้อยู่ซอยตี
เอาคือบ่เอารถเขามา
พี่แจ๊คมันเอาเข้ามาไม่ได้ มันยังไม่เปิดประตูตรงนี้
อ๋อเหรอ
บันนี้เจมบอลก็เลยงัดสังกะสีมองหัน
ได้บ่ฮะนี่
ได้
เออเลิศ เลิศคันหูจังสี่ขยันเนี่ยเขาถึงบ้านเด้อเนาะ
แล้วก็พี่แจ๊ค อ้อมพุ่นอ่ะอ้อมพุ่นอ่ะไปทางหลังบันนี้ไปพอฉีดตมอยุ่มองหันแล้วเบิ่งเกือบ
อ่า ปาด
บันนี้บันนี้ชาเขาอ้อมไปทางนานอ้อมไม่ได้
สู่ชีวิตแฮง
มันติดน้ำมองข้างศาลา
เออ
เอาเพิ่นขังเขาไว้ตัวนี้
บันนี้กรรมการเจมบอลเป็นผู้งัดเองเด้อครับสังกะสี <laughs> เออ
เดี๋ยวจะหาแนวว่าสอบให้ขึ้นดอกกระตี
เออบ่
เอาปะ
โอ้ใช้กระสอบที่ศาลนี่ศาลไม่รอดหรือว่าจริง
ตอกมาตอกเอาเอง <laughs> แมน
เก็บของเดินทางต่อเฮาก็ได้
แมนมาตอกเอาเองโลดเด้อขามงัดไปให้และเด้อ
ไปพี่ <laughs> อีแม่พี่น้องเรางานสังกะสีอีหลีเด้
ตอกแล้วพี่น้อง
ไปขันรอดออกไปกันเลย
<laughs>
รอบตรงนี้รถอยู่นี่
เฮ้เอาเฮ็ดจังใดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
รอดไปได้แล้วหนู
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หายวับออกไปได้ตี
เจ้าขามน้ำนั่นได้ตีพี่
เหี่ยวเด้อน่ะเด้อมีแต่เหี่ยวเด้ออยู่หัน
ฮึบ บาดอ้าวอ้าว
นั่น
<laughs> ขอหยาดหัว โอ้ยเนาะน้องแม่นเฮ็ดเป็นตาเลียดโตนปุ่นระวังสังกะสีบาด
บายบาย
<laughs>
ไปแล้ว
โอ้ย
ไปเลย
<laughs>